โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดวังศาลา กิจกรรมลมพัดตึง
ที่หนูสงสัยเรื่องลมค่ะ เพราะว่าใบไม้มันขยับได้โดยไม่มีใครจับเลยค่ะ แล้วก็ลมมันมาโดนตัวหนูแล้วหนูก็เลยชื่นใจค่ะ แล้วก็เย็นด้วยค่ะ แล้วก็หนูก็เลยสงสัยเรื่องลมว่าลมมันมาจากไหนค่ะ อุปกรณ์ ขวดน้ำ2ขวด แผ่นพลาสติก ไฟแช็ก ธูป น้ำร้อน น้ำเย็น
นำแผ่นพลาสติกมาม้วน เจาะรูที่ขวดน้ำทั้งสองขวด นำแผ่นพลาสติกที่ม้วนใส่ที่รูที่เจาะ ใช้ธูปเจาะรูที่ท่อพลาสติก ใส่น้ำร้อนและน้ำเย็น จุดธูปใส่ที่รูที่เจาะ สังเกตทิศทางของควันธูป ควันธูปจะเคลื่อนที่จากน้ำเย็นไปน้ำร้อน ดังนั้นลมเกิดจาก อากาศเคลื่อนที่จากที่เย็นไปที่ร้อน
เองคนเดียวอะ
กิจกรรมสอนลม
อันนี้ของใครเนี่ย
ทำไมเพราะฉันทำไม
เย้ได้แล้วหนึ่ง
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ว้ายล้มโอ้ย คราวหน้าหนูจะทำเรื่องอะไรดีคะ ติดตามชมนะคะ